สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสำบายดีกันสุผู้สุคนจ้ะพี่น้องจ้ะ ยายอุบล มีเรื่องสิเว้าสู่ฟังมื้อนี้ มื้อคืนนี่เกือบแม่นเป็นลมตายเกือบแม่นตายพี่น้องเอ้ยเกือบแม่นบ่ได้ เห็นหน้าพี่น้องอีก เป็นหยังวะติ อยู่ดีๆน่ะมื้อคืนนี่พี่น้องอันประมาณ4 ทุ่มเนาะ4 ทุ่มนั่งถักหมวกอยู่ นั่งเฮ็ดไปเฮ็ดมานั่งอยู่กับพื้นพุ่นเด้ เป็นวินวินมงเมงมงเมงขึ้น เอากูคือกินข้าวแล้วว่าซั่นกูคือยังเป็นจั่งซี้ว่าซั่นคือสิเป็นลมนี่ว่าซั่น ก็เลยเก็บของขึ้นมาไว้เทิงเตียง เก็บของขึ้นมาไว้เทิงเตียงนอน ก็เลยไปอาบน้ำพี่น้องผัดไปนี่ไปอาบน้ำแล้ว ก็เป็นมงเมงมงเมงอยู่ล่ะพออาบน้ำมาปะแป้งมาใส่เสื้อผ้าแล้วบัดนี้สินอน บ้านหมุนติ้วติ้วขึ้นฟ้าวฟ้าวอันนอนลงเตียง ฟ้าวนอนลงเตียงบัดนี้หมุน บัดนี้บ้านหมุนพี่น้องใจสิขาดแขนขาลอยเข้าขี้สิแตกเหี่ยวสิเหี่ยเข้าบัดนี้ โอ้เป็นจั่งซี้น้อบัดนี้หัวใจก็เต้นแบบหัวใจก็เต้นเร็วมันก็เมื่อยเนาะ เมื่อยอ่อนลงแขนขาลอยลงบัดนี้เฮ้ย เป็นหยังคือเป็นจั่งซี้คอแห้งคอฟ้าวเข้าบัดนี้พี่น้องปากแห้งปากฟ้าวเข้าเบิด ก็เลยจับโทรศัพท์ได้พอดีโทรศัพท์ก็อยู่ใกล้เจ้าของอะจับโทรศัพท์ก็เลยโทรหาบัวบัวพี่ไม่สบาย พี่เวียนหัวบ้านหมุนเลยว่าซั่นไอ้บัวก็ฮะพี่เป็นอะไรมากไหมอะมันก็ว่าเนาะแต่มันมาบ่ได้เดะตอนนั้นอาบน้ำอาบในแล้วมันสิเข้า5 ทุ่มแล้วพี่น้อง ตอนยายอุบลเป็นคือ4 ทุ่มนี่เขาจะบ่ให้ออกไปทางใดแล้วว่าเขาบ่ให้ออกไปทางใดมาไสแล้วคือถนนบ้านช่องห้องหอร้านค้าหยังปิดเบิดทุกหยังล่ะพี่น้องมาบ่ได้ไปบ่ได้ล่ะก็มีเจ้าหน้าที่อยู่เป็นจุดเป็นจุดนำทางแยก นำตรงอันสี่แยกอิหยังจั่งซี้เนาะจุดที่เขาอันตรวจคนไปหั้นไปนี่หั้นล่ะ โทรหาไอ้บัวโอ้ยเป็นตาตายอีหลีไอ้บัวก็เลยว่าพี่ไหวไหมถ้าไม่ไหวพี่โทรเรียกรถโรงพยาบาลไหมอะว่าซั่นก็เลยว่าเดี๋ยวพี่ดูก่อนถ้าพี่ไม่ไหวเดี๋ยวพี่จะโทรเรียกรถโรงพยาบาลว่าซั่น นอน ดมยาได้พี่น้องมืนตาบ่ได้เนาะ มันมืนตาบ่ได้ บัดนี้ พอตั้งสติเอาแล้ววะว่า กดเบอร์อัน191อัน669ไว้เด้พี่น้องเตรียมไว้เด้ ก็เลยโทรไปหายายโทรไปหายายเที่ยงที่ว่าแม่บ้านธนาคารกรุงเทพอะล่ะ เลาก็ไปไสบ่ได้คือกันยายนั่นก็ได้เลาก็ ไอ เลาไอเลาก็เลยแบบว่า บ่ไปไสมาไสหั่นล่ะเลาก็ไปหาหมอแล้วก็นอนพักผ่อนอยู่แต่บ้าน บอกยาย ยายโทรหาไอ้มนให้หน่อยไอ้หาเบอร์มันไม่เจอว่าซั่น เป็นอะไรล่ะว่าซั่นยายว่า โอ้จักเป็นหยังฉันเป็นหายใจบ่ออกยายแล้วก็บ้านหมุนก็เลยว่าจั่งซี้โทรบอกไอ้มนมาหาจักคราวแหน่ เราก็เลยโทรบอกไอ้มนให้ไอ้มนที่ว่าร้านซักรีดอะที่ยายอุบลอยู่นำอยู่ห้องแถวเดียวกันนี่แหละถัดไป3ห้องพี่น้อง ถัดไป3ห้อง บัดนี้สักพักหนึ่งมันก็เลยมา กับยายอุบลก็บ่เปิดบ่ได้ล็อกประตูดอกมันก็เปิดไฟเปิดประตูให้ มันก็ถามว่าเป็นจั่งใดก็เลยบอกว่ามนเอายาให้พี่หน่อย มันก็บ่กล้าเข้าใกล้เด้มันก็ปิดผ้าปิดจมูกปิดหยังมาอย่างดีล่ะเขาย้านคือเดี๋ยวนี้น่ะผู้ใดเป็นหยังก็สร้างพี่น้อง เขาสิคิดไว้ก่อนล่ะว่าเป็นโรคโควิดเนาะ ก็คือต้องระวังไว้ก่อนเลยอะล่ะว่าเป็นโควิด บัดนี้ก็เลยบอกว่ามนเอายาให้พี่หน่อยว่าซั่นว่า มันก็เลยยานั่นยายอุบลก็บ่มียาหยังดอกมียาแก้ปวดกับยาแก้แพ้ ก็เลย มันก็เลยเอาให้มันก็บ่กล้าเข้าใกล้หรอกมันก็เอาน้ำมาหยังให้กิน กินยาแก้แพ้ยามันเป็นยาแบบว่าแก้แพ้แก้วินน่ะเนาะ กินแล้วก็เลย นอนแบบ พยายาม ตั้งสติเจ้าของน่ะพี่น้อง <coughs> เทิงไอปากก็แห้ง ปากฟ้าวเบิด บัดนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวพี่จะโทรเรียกรถโรงพยาบาลอยู่ให้พี่ตั้งสติได้ก่อนพี่ลืมตาได้ก่อนซะ แบบ มันมึนมัน หมุนมันหยังเบิดได้พี่น้องแขนขานี่ลอยไปเบิดแขนขาลอยไปเบิด ก็เลยโทรทีแรกโทรจั่งใดก็บ่ติด บัดนี้โทรกดอยู่นั่นล่ะกด บัดนี้ติดเขาก็เลยถามว่าเป็นจั่งใดจั่งใดก็บอกอาการเขาฟัง เลยว่าอยู่ห้องผู้เดียว เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะให้ รถจุดคัดกรองไปรับพี่นะว่าซั่น เขาก็เอาเบอร์ให้กันบัดนี้ก็รถจุดคัดกรองก็โทรมาว่าอยู่ตรงใดตรงใดก็บอกเขา ไอ้มนมันก็เปิดประตูไว้ก็พากันเปิดประตูไว้ เขามา เขาบอกไหวไหมว่าซั่นผู้ป่วยไหวไหมคะว่าซั่นเขาใส่ชุดสม็อกมาเลยเด้พี่น้อง หน้ากงหน้ากากใส่ไอ้ อิหยังอะถุงพลาสติกห่อมาแบบเขาเตรียมพร้อมมาแหละแต่เขาก็บ่กล้าจับเฮาคือกัน คือเขาหลีกเลี่ยงสัมผัสผู้ป่วยอะนะ ก็ว่าเดี๋ยวพี่จะพยายามก็พยายามตั้งสติ รวบรวมกำลังเจ้าของแล้วย่างขึ้นรถมันก็บ่ไกลเนาะ ห้องมันติดถนนนะพี่น้องบ่ได้ขึ้นบันไดบ่ได้หยังยากย่างออกไปก็ขึ้นรถเลย เซซกเซซ้ายล่ะสิเป็นลมสิแบบสิฮากสิเป็นลมให้ได้เลยมันหมุนน่ะนะ ดีแต่ยังบ่ทันได้ฮากคันฮากนี่คือติงบ่ได้ เพราะว่ายายอุบลเคยเป็นหนักคักกว่านี้ ปีพ.ศ. 2552พี่น้อง ปีนั้นเป็นหนัก เป็นโรคอีหยังวะติเป็นโรคระดับน้ำในหูบ่เท่ากัน โรคระดับน้ำในหูบ่เท่ากัน เวลา มันคือจะเป็นอยู่ดีๆมันก็เป็นขึ้นมาคือคนทำท่าคือคนพี่ตีนี่เด้พี่น้อง บ่ได้กินยามาโดน ตอนที่มาอยู่กับพ่อใหญ่บิวปีแรกโอ้บ่แม่นปีเข้าปีที่สอง ยายอุบลไปเฮ็ดงานอยู่เป็นแม่บ้านอยู่โรงแรม เป็นคืนนั้นอยู่ซื่อๆเข้าบ่อนนอนนี่ล่ะ หมุนติ้วฮากแตกฮากแตนพ่อใหญ่บิวเราก็ถามว่าเป็นหยังเป็นหยังเขาก็บอกว่าบ่รู้ฉันเหมือนกับว่า บ้านมันหมุนนี่หยังสิก็บอกเราฟังก็ฮากฮาก ฮากจนเบิดหลิมเบิดลายแหละพี่น้องแล้วก็หลับไปเลย หูเมื่อขึ้นยามมื้อเช้าจั่งค่อยเซายาก็บ่ได้กินเด้มื้อนั้น ก็เป็นแต่มื้อนั้นก็หาย หายไปโดนแล้วเนี่ยหัวก็มาเป็นขึ้นอีกนี่ คือ ช่วงนี้รู้อยู่ว่าแบบว่า เฮาพักผ่อนหนึ่งคือพักผ่อนบ่เพียงพอสองก็คือเฮามีความเครียด คิดหลาย แล้วก็ อากาศมันบ่ถ่ายเทเฮาบ่ได้ออกกำลังกายบ่ได้ไปหั้นไปนี่บ่ได้ไปสูดอากาศที่มันบริสุทธิ์เฮาอยู่แต่กับห้องบางครั้ง อุดอู้แหน่ แล้วก็ มานั่งเฮ็ดงานก็ใช้สายตา ใช้สายตาใช้สมอง คิดนั่นคิดนี่นำ คือมันมีความเครียดอิหยังซี้ล่ะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้เฮา กำเริบโรคเก่ากำเริบขึ้นมา ยายอุบลก็ โอ้จักสิเฮ็ดจั่งใดน้ออยู่ผู้เดียว ถ้าแม่นว่าโรคอันนี้นะอันตรายเด้อพี่น้อง เขาจะให้มียาไว้ประจำก็คือเวลาพอรู้ตัวว่ามันวินขึ้นมาฟ้าวกินยาลัด อันนี้ยายอุบลบ่ได้กินมาโดนแล้ว ขาดการรักษามาโดนแล้ว ไอ้พวกที่ว่ามันก็คล้ายๆกับลมบ้าหมูคล้ายๆกันนั่นล่ะพี่น้อง ขับรถขับลาก็อันตรายขับไปดีๆนี่มันเกิดหมุนขึ้นมานี่มันติ้วมาบัดเดียวนี่รถลงถนนแหละพี่น้องเอ้ยนั่นแหละที่เขาประสบอุบัติเหตุ ก็มีส่วน ไอ้โรคระดับน้ำในหูบ่เท่ากันนี่มีส่วนนะคะถ้าผู้ใดเป็นโรคนี่จะรู้นะคะว่า อาการมันเป็นจั่งใด เป็นตาตายทุรนทุรายอีหลีพี่น้องขี้สิแตกเหี่ยวสิเหี่ยฮากแตกฮากแตนบ้านหมุนแบบหมุนติ้วจั่งซี้คือพัดลมหมุนเนี่ย ขยับตัวบ่ได้มืนตาบ่ได้ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้ ถ้าขับรถ นี่ลงถนนแน่นอนมีสิทธิ์ลงถนนแน่นอนตายอย่างเดียว สองก็ถ้าไป เป็นอยู่ใกล้ๆสระนงสระน้ำหรือว่าที่มัน เฮ็ดงานโรงงานเป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์นี่เรียบร้อยพี่น้อง ตายอย่างเดียวเพราะว่ามันสิเป็นขึ้นมันบ่ได้บอกเฮาล่วงหน้าเลยเด้ จังเมื่อคืนนี่ก็เอาอยู่ดีๆก็วินมงเมงมงเมงขึ้นก็บ้านหมุนเอาโลด โอ้ก็เป็นตาหน่าย ช่วงนี้พี่น้องผู้ใดก็รู้ว่าโรคตัวนี้มันระบาด เจ้าสิเป็นหยังก็สร้างคือเขาจะ มุ่งไปประเด็นที่ว่าอาจจะติดเชื้อมา เป็นโรคอันนี้หรือเปล่าอีหยังสิเขาก็สิซักประวัติเขาก็สิถามอาการที่ว่าแบบว่า ให้แน่ใจซะก่อนนั่นล่ะนะคะคืนนี้ยายอุบลไปถึงปุ๊บ จุดคัดกรองเนาะมันจะมีโรงพยาบาลเนาะมันก็จะมีแนวป้องกันของเขานั่นล่ะ วัดความดัน วัดไข้ วัดความดันวัดไข้ แล้วก็อีหยังก็ตรวจคลื่นหัวใจ เอ็กซเรย์ คือทุกอย่างเขาก็เฮ็ดให้ดีอยู่ แต่ว่าถามว่าหมอสัมผัสได้คือคนป่วย ตะกอนทั่วๆไปบ่เขาก็ระวังคือกันนะคะเขาถ้าว่าจำเป็นจริงจะไม่สัมผัส จะไม่แตะตัวสัมผัสกับผู้ป่วย ประมาณนั้นล่ะพี่น้องแต่เพิ่นก็ใส่ถุงไม้ถุงมืออีหยังเวลาสิ วัดความดันเฮาจั่งซี้ก็ ใส่ถุงมืออีหยังสัมผัสเฮาจับเฮาล่ะพี่น้อง ก็คือเพิ่นก็เซฟเต็มที่คือกันเนาะหมอก็ได้พยาบาลก็ได้ อันนี้ก็ ให้กำลังใจอยู่กับหมอกับ ทุกๆคน ยายอุบลกับ ตอนนี้ก็ยังสะลึมสะลือตื่นขึ้นมาเฮ็ดหยังตื่นขึ้นมาก็กวาดบ้านเมื่อวานนี่คือ เฮาเฮ็ดรกไว้ ตัดเศษดงเศษได้อีหยังไว้ยังบ่ได้กวาดพี่น้อง เราก็ตื่นมาก็กวาดบ้านแล้วก็ไปจัดการกับคอกแมวน้องแมว เมี้ยนขี้เมี้ยนเยี่ยวให้เขาเอาอาหารเอาหยังให้ น้องบัวก็มาหา ก็เลยไปซื้อปลาอยู่สะพานปลาพุ่นละเพิ่นก็มาต้มยำไว้เต็มหม้ออยู่ว่าสิมากินนำบ่ทันเห็นก็เลยว่าเพิ่นเลยบอกว่าถ้าพี่บนหิวก็กินก่อนบัวเลยนะว่าซั่นบัวไปอาบน้ำก่อนว่าซั่นเดี๋ยวสิมาใหม่ว่าซั่น แกก็ดีบัวก็ได้คือเป็นห่วงตลอด ก็มีกันอยู่แค่นี้พี่น้อง ยายบุญก็เลย มาเว้าสู่ฟัง มาเว้าสู่ฟังเมื่อวานนี่บ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้เฮ็ดหยัง เมื่อวานน้องบัวก็มาเด้แต่ว่าบ่ได้กินข้าว บ่ได้กินข้าวกินหยังนำเพราะว่าน้องบัวเขากินเจเมื่อวานมันเป็นวันอังคาร น้องบัวจะกินเจทุกวันอังคาร ยายอุบลก็ซื้ออันข้าวเหนียวแล้วก็ หมูแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวมา ขนมจีน กับยายอ้วนนั่นล่ะมากิน ก็กินข้าวก็กินได้อยู่เมื่อวานกินได้ แต่บัดมันสิเป็นขึ้นมันก็เป็นขึ้นมาเองน่ะพี่น้องเป็นขึ้นมาแบบที่ว่า เฮาบ่ทันได้ระวังโตเลย หมอก็ให้ยาแก้ไอกับ ยาแก้ไอกับยา แก้วินยาอิหยังก็ รักษาระดับน้ำในหูบ่เท่ากันนี่ล่ะแก้วินแก้ นี่ก็เป็นยาแก้ไอหมอให้มา ก็ได้เสียเงินเด้พี่น้องเมื่อคืนนี่เสียเงิน ก็บ่รู้ว่ามันฉุกเฉินในยามวิกาลเลยเวลาหรือจั่งใดก็บ่รู้ ก็ได้เสียเงินอยู่ค่าเอ็กซเรย์ค่าอิหยัง บัดนี้ก็ไข้แน่แล้ว หมอก็เอารถมาส่งเพราะว่า ในภูเก็ตเฮานี่ก็คือในป่าตองเฮานี่คือจาก4 ทุ่มไปแล้วเคอร์ฟิวเนาะ ไม่มีรถบ่มีหยังเลยพี่น้องเอ้ยมิดซีรี ปานเมืองฮ้าง ปานเมืองฮ้าง ถนนทั้งถนนก็มีแต่รถโรงพยาบาลนั่นล่ะแล่น กับรถตำรวจ ก็สิซ้อมเบิ่งอาการพี่น้องกินหวานกินยาไปพักผ่อนไป อันสำหรับ ไอ้ ลูกค้ายายอุบลเนาะจ้ะเนาะอัน FC ยายอุบลเนาะ สั่งหมวกสั่งผ้าพันคอสั่งหยังมาน่ะก็สิเฮ็ดให้อยู่แต่ว่าก็ค่อยๆเฮ็ดไปน่ะพี่น้องค่อยๆเฮ็ดไป ค่อยๆเฮ็ดไปอันแล้วยามใดก็สิส่งให้เนาะจ้ะเนาะของพี่ทิพย์นี่ เรียบร้อยแล้วยังแต่ หมวกคู่กับผ้าพันคอสีน้ำเงินตัวนี้ล่ะพี่ทิพย์เพราะว่าบ่ได้ไปทันได้ไปซื้อไหมมา แฮ่งย้านร้านเขาปิดก่อนอยู่ ย้านเขาปิดอัน บ่ให้ บริการลูกค้าอยู่เพราะว่า มันเป็นร้านที่มันบ่จำเป็นบ่แม่นของกินน่ะนะ เขาอาจจะถูกสั่งปิดเสียงว่าเขาประชุมอยู่อาจจะถูกสั่งปิดก็สิเดี๋ยวมีแฮงแล้วก็สิไปซื้อมาไว้ คิดว่าสถานการณ์แบบนี้คือสิบ่ได้เมือบ้านง่ายดอกพี่น้องคือสิบ่ได้เมือบ้านง่ายดอกยายบุญ สิได้อยู่จั่งซี้ล่ะ เสียค่าอยู่ค่ากินเสียค่าเช่าบ้านไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะ เฮาก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะก็ มันไปบ่ได้มันเป็นเหตุสุดวิสัยอีหลีพี่น้อง อันใดพอประหยัดได้ก็สิประหยัดอันใดช่วยเหลือตัวเองได้ก็สิช่วยเหลือไปแต่ว่ามันบางครั้ง ก็ บอกตรงๆนะพี่น้อง ค่ำมาแลงมา เฮาอยู่ในห้องเนาะเฮาอยู่ผู้เดียวแต่ก่อนเคยอยู่บ้านเป็นหลังกับพ่อใหญ่บิว ค่ำมาแลงมาเฮาก็ได้เว้าได้จามีหยังก็ได้เฮ็ดสู่กันกินมีหยังก็ได้คุยกันนั่งเว้านั่งปรึกษานั่งดูทีวี ดูหนังฟังเพลงนำกัน ยามมื้อแลง ยามเว็นก็ ต่างคนก็มีงานก็พักผ่อนมีงานก็เฮ็ดไปพ่อใหญ่บิวเลาบ่มีงานยามเว็นเลาก็พักผ่อนเลาก็นอนของเลาไป ยามแลงนอนอิ่มนอนหยังแล้วเลาก็ลุกมาเฮ็ดอันนั้นอันนี้กินอันนั้นอันนี้กับนั่งคุยกันอยู่ระเบียง อันนี้คือเป็นกิจวัตรประจำวันสำหรับยายอุบลกับตาบิวตอนอยู่นำกันเนาะตอนที่เลาบ่ทันเสีย ผัดพอตอนเลาเสียแล้วพี่น้อง ก็คือ เฮามาอยู่แบบนี้ มันโดดเดี่ยว มันว้าเหว่ มันเหมือนขาดอิหยังจักอย่างหนึ่งอะพี่น้อง มันเหมือนขาดอิหยังจักอย่างหนึ่ง พอเฮาเป็นอิหยังมาก็บ่รู้ว่าสิหันหน้าไปเพิ่งไผจั่งซี้นะ มันโดดเดี่ยว มันท้อแท้ มันวังเวง มันบอกบ่ถูกพี่น้อง บางครั้งก็ได้นั่งไห้ น้ำตาไหลอยู่ผู้เดียว พี่น้อง เวลายายอุบลอยู่ในห้องเนาะ ก็สินั่งอยู่ทางนี้ ประมาณว่าก็สินั่งเฮ็ดเวียกอยู่ทางนี้ ก็สินั่งเหลียวเบิ่งตั้งแต่อันนั้นรูปลาว อันนี้สาด อันนี้ยายอุบลเอาขึ้นพาดหน้าต่างยามมื้อคืน เพราะว่าผ้าม่านบ่ทันได้ซัก เพิ่นบ่ทันได้เอามาใส่ให้ ก็เลยยามมื้อคืนก็เอาขึ้นมาปิด นี่ล่ะพี่น้อง ก็นั่งได้เบิ่ง นั่งเบิ่งแต่รูปลาว พอได้เป็นหมู่ พอได้มีหมู่ ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย น้องเหมียวก็ได้ ขังเขาหลาย เขาก็อยากออกไปเผชิญโลกภายนอก ให้เล่นอยู่ในห้องก็เล่นได้อยู่ ก็แล่นเล่นแล่นหยังกัน แต่ว่ามันก็บ่คือเขาไปเผชิญอยู่ข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ อิชิ อิชิเป็นไรลูก ร้องทั้งวันเลยนะ พุ้น คันเลิกกินแล้วเขานอน เอาปลาให้ตอนบักใหญ่ก็บ่กิน อิ่มแล้ว อาหารกระป๋องพี่น้อง เทิงอาหารกระป๋อง เทิงอาหารเม็ด อาหารกระป๋องมีโอเอาให้เขา เช้าป๋องแลงป๋อง แล้วก็ให้อาหารเม็ด มื้อนี้อิชิ อิชิยังบ่กินเลย อาหารอิชิยังเต็มถ้วยอยู่ แล้วจะร้องทำไมอ่ะ ร้องทำไมอ่ะลูก หืม ร้องทำไม อิชิน่ะอ่อนนะ เดี๋ยวนี้บ่คือคันเลอเด้ คันเลอเบิ่ง คันเลอเขากินแล้วเขาจะนอนแบบสบายอารมณ์เลยพี่น้อง คันเลอง่าย เราเห็นอิชิฮ้องดีๆน่ะ เอามือข้างหน้าเขาอะ ตบ ตบหัวอ้าย ตบหัวอิชิ ตบกันไปกันมา อิชิก็ฟูใส่ก็หงอไป ก็เซา ก็เซาอันนั้นกัน ก็อยู่นำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่นำแมว อยู่นำความทรงจำเก่าๆ บางครั้งก็อยากลืม แต่มันลืมบ่ได้พี่น้อง ก็ต้องใช้เวลาเนาะ ยายอุบลก็เลย จักสิเฮ็ดจั่งใด จักสิเป็นจั่งใด จักสิว่าจั่งใด เมื่อย เมื่อยกับชีวิตนำพี่น้อง เป็นหยังจั่งเผชิญอยู่แบบนี้ เหมือนตัวคนเดียวในโลกอีหลี ก็ยังดีนะคะ ก็มี FC มีพี่มีน้องของเฮาที่คอยห่วงใยนะคะ คอยห่วงใยยายอุบล ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ยายอุบลมาเว้าสู่ฟังนะคะ สถานการณ์เมื่อคืนเป็นจั่งใด เกือบสิบ่ได้พ้อกันแล้วพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายจ้า